โยมาอยู่กันในเกม ROGUE Company กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเล่นลูกซองที่แรงที่สุดในเกมนะครับผมลูกซอง ที่มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะโหมดลูกซอง shotgun นี่นะครับลูกซองกระบอกนี้เป็นลูกซองที่แรงที่สุดในเกมนะครับมีชื่อว่า Arbitrator นะครับผมนี่นะกระบอกนี้เลย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนลายแป๊บนึง ลายไหนแบบสวยๆดีลายนี้ไป ลายเคียวอีครับผมลายเจดเอ้ยไม่เอา เอาลายโง่ๆดีกว่านี่ครับผม Lead and Velvet โอเคลายนี้แล้วกัน <laughs> มานี่นะครับลูกซองนี้แรงที่สุดในเกมแล้วนะ damage มัน 80 เห็นป่ะนี่ครับ 80 คือโอ้โหโคตรแรงดูกระบอกอื่นนะ กระบอกนี้ 60 ครับผม ดูอันนี้ 75 เห็นป่ะ แล้วกระบอกนี้กากสุด 50 นะครับผม 50 แต่มันยิงรัวนะกระบอกนี้แต่กระบอกนี้มันก็ยิงรัวแต่กระสุนมันน้อยครับผม แต่แรงมากโดนหัวเม็ดเดียวตายอะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าในโหมด Strike Out ครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหน โอเคงั้นก็ไปเจอกันในเกมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจัดไป มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยครับผมอยู่กันในด่าน Factory Unknown ก็ อยู่กับตัวScorch นะครับผมโอเคนี่ครับผมลูกซองกระบอกนี้เลย เป็นลูกซองที่แรงมากแต่ก็อย่างที่บอกนะกระสุนน้อยครับผม2นัดเท่านั้น ถ้าพลาดนี่คือแบบ ถ้าพลาดก็คือไม่เหลือญาตินะผมบอกตรง โอเคไป ลุยกันเลยดีกว่าครับผมมันเพิ่มกระสุนได้นะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่รู้มันเพิ่มได้หรือเปล่าครับผม เมื่อก่อนมันเพิ่มเป็น3นัดได้นะครับซื้อเพิ่มกระสุนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เพิ่มได้หรือเปล่าไงผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบางตัวบางเอ้ยเพิ่มไม่ได้แล้วป่ะถ้าจำไม่ผิด โอเคผมอ้อมมาก่อนแล้วกัน ไอ้ตัวนู้นอ้อมไปแล้วผมเห็นผมได้ยินเสียงคนกระโดด ใช่ปะโอเคจริง โอ้แม่งอ้อมไปไกลด้วย กล้วยเกินครับผม โอเคไม่เป็นไร โอ้โหเกือบตาย เอ้ากระสุนใส่ช้าเกิน โอ้มันไม่ยอมอ้อมมาทางนั้นครับผมผิดแผนหมด ผิดแผนหมดสดกันเกินนะผมบอกตรงๆโอเค ถ้าคนมันเคยอ้อมแล้วมันก็ต้องอ้อมอีกใช่ผมปะ โอ้ตอนนี้ไม่อ้อมแล้วเหรอ โอเคโอ้โหไม่ตายด้วย กล้วยเกินอะ โอ้กระสุนอย่าใส่ช้าดิ เอ้าอะไรวะ ยังไม่ได้สักตัวครับผมกระสุนใส่โคตรช้า ต้องอัพให้เต็มมาผมบอกตรง โอ้เล่นยากแล้วก็บอกนี่15ตัวไปเพราะว่าลูกซองนี้ผมไม่ค่อยชอบ มันเล่นยากครับผม ถึงมันแรงก็จริงนะครับแต่แลกมาด้วยการเล่นยากมันก็ ไม่ค่อยเป็นอะไรที่ดี ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นโอ้โหตายหมด ส่วนตัวยังไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว โอเค ผมต้องเอาละ ถ้าไม่เอาวันนี้ก็คือไม่มีวันไหนให้เอาละ ไป ไม่มีจังหวะจ่อๆเลยครับ จ่อปากอ่าวอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห มึงทำมาสัก5นัดไม่ได้หรือไงวะ โอเค มีการสมิธอยู่ไม่รู้เพิ่มได้หรือเปล่า 0ตัวยังไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ยิงไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวอะ โอ้ดูมันใส่กระสุน ชาติหนึ่งแล้วอะ โอ้โห ระยะไกลนี้ไม่ต้องถามครับผม ใส่กระสุนไปชาติหนึ่ง ตอนนี้ผมยังไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวนะ ผมบอกเลยโคตรเสียว โอ้โหพ่องเหอะ โอเค ใส่กระสุนก่อนครับผม เดี๋ยวมันจะนอนนาน โอเค เจอคน กูเวอร์ไป โอเค โอ้ มาดิ คิดว่ากูกลัวมึงหรือไงล่ะ โอ้ดูดิกระสุนใส่แม่งนานเกิน โอ้โห กระสุนใส่นานเกิน จบแล้วได้มา2ตัว โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน มาต่อครับผม ปืนมันดีก็จริงนะครับ แต่กระสุนใส่ยาก เพิ่มกระสุนได้ปะโอ้เพิ่มไม่ได้ โอเค เอาให้เต็มก่อนละกัน กระสุนมึงน้อยมากครับผม ระยะแรงเท่าไหร่เนี่ย แรงก็แค่10ครับผม ยิงได้ระยะใกล้ แล้วก็ สำหรับผมอะผมไม่ชอบเลย แต่มันแรงจริงครับผม เรื่องแรงก็คือแรงอะนะ มันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย มันไม่ได้แบบ มันก็เป็นดาบสองคมอะ แต่นี้มันเป็นมีดครับผม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันไม่ใช่มีดไง มันเป็นปืน มันไม่ใช่สองคม แต่มันมีอยู่2นัด โอ้โห ผมว่ามันต้องมีคนอ้อมบ้างแหละ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ตัวผมครับผมยิงได้มา2ตัว เท่าไหนเท่านั้นละกัน แต่พยายาม ผมจะเป็นพยาน ผมจะเป็นพยานให้จานเอง โอเค ได้มาตัวหนึ่ง ดูดิกระสุนมึงใส่นานเกินนะ โอเค ตายครับผม เห็นป่ะ ชุดเดียวคือหายแน่นอน ไม่ต้องย้อนสอนครับผม โอ้โห ถ้าระยะใกล้นะผมบอกยิงมันจริง แต่ระยะไกลเนี่ย ไม่ต้องถามอย่างที่บอกอะไร ไม่ต้องถามอย่างที่บอกเลย โอเค ได้มา4ครับผม เท่าไหนเท่านั้นละกัน แต่ผมจะพยายาม แบบยังโอม ผมเจอละ2ตัว อยู่ตรงนี้เลย เห็นปะ ผมเห็นมันละ โอเค ผมเข้าไปใกล้ๆก่อน โอ้โห เอ้ย 2 นัดไม่พอจริงว่ะผมว่า เดี๋ยวผมรอซื้อระเบิดไฟก่อนแล้วกัน สำหรับผมไม่พอ2 นัด ได้มา4ครับผม พอเรายิงพลาดคือแบบ ญาติเยอะอะ โอเคได้มาต่อครับผม ต่อยดีโอเค โอ้โหดูดิกระสุนก็ใส่นานครับผม คือแบบเรื่องบานปลายอะ อุ๊ยโอ้โหสไนมายัดกันต่อหน้าต่อตา ตกใจหมด โอเคได้ระเบิดไฟมาก่อน โอเค เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆคือผมไม่ได้เล่นเลยนะลูกซองนี้ นานๆแบบนานครั้งอ่ะโคตรนานอ่ะถึงจะเล่นทีครับผม โอเคเผาไหม้ในใจ เผาไหม้ในใจ คนไทยเขาไม่ทำ ต้องเอาพกไล่เป่าครับผมให้มันสะเดา โอ้โห โอเค ต้องมีพกมาช่วยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพกช่วยคือ กล้วยแน่นอน กล้วยตานีแน่นอน มันจะตามกูทำเพื่อเฮ้ยทีมเราออกแล้วอ่ะ ทีมออกเฉยครับผม อ๋อไอ้โง่ ตาย อุ้ย โอ้โหเอ้ย2 นัดครับผมใส่กระสุนอยู่7 ปี โอเคดีเกินไปน่าจะชนะได้อยู่บ้างเราเนี่ย ผมซื้อเติมกระสุนไวมาแล้วเมื่อกี้ ยิงให้ตาย สวย สวยเฮ้ยทีมเราเข้ามาอยู่ สวย ข่วยเอ้ยตายอ๋อไม่ตายด้วย โอเคได้มา12ละ เติมกระสุนไว้ก็ซื้อมาแล้วครับผมก็คงจะไม่แคล้วคลาดอ่ะ โอเคเรานี้ชนะอยู่ นี่ผมนิ่มเติมไวแล้วนะเดี๋ยวผมเติมให้ดูกระสุนเนี่ยดูดินี่ไวแล้วนะ ยังช้าอยู่ดี มาครับผมทีมผมกำลังเข้ามาแบบสมทบ ทุน สมทบทุนขนุนหนังครับผมโอเค ผมต้องเปลี่ยนพกดีกว่า พกนี้ไม่เฟี้ยวครับผมต้องเอาพกนี้ดีกว่า เพราะว่าบางมันเราไม่ชอบพกที่มันยิงช้าไง ชอบอะไรไวๆครับผม นี่ผมซื้อเพิ่มกระสุนนะมันไม่เพิ่มครับผมมันไปเพิ่มกระสุนด้านหลังแทน ยัง2 นัดเหมือนเดิม ยิงยากอะผมบอกตรง2 นัด คือต้อง2 นัดคือต้องชุดเดียวให้ตายอย่างที่ผมบอกครับผมต้องไม่มีก๊อก2ถ้ามีก๊อก2นี่คือเราหมองเองนะครับเพราะว่ากระสุนมันก็เติมช้า กระสุนเติมช้าครับผม แรงก็จริง แต่ข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีไง โอเค ผมอ้อมก่อนละกัน ให้มันบันเจิดครับผม โอ้โห โอ้โห ตายเหอะ อย่าเลอะเทอะ สวย เอาดิ โอ้โห เอ้ย มึงมาไวไป ตัวผมกันไฟนะครับ ที่จริงผม กันเอาไฟโยนแล้วก็ขังตัวเองในนั้นน่ะ น่าจะได้อยู่ แต่มันมาไวเกินไง ได้มา13ละ ยากนะผมบอกเลย10ตัวก็ยากละ เจอแบบเบลอๆครับผม เบอร์เบอร์เบลเลอร์บาร่า เอ้าโหสไนแม่นเกิน ยิงหัวผมโดนทุกดอกเลยว่ะตัวนี้ ขวยเอ้ยเซ็งว่ะ พยายามอยู่ แต่ปืนมันไม่อำนวยจริง ไม่ใช่อะไร ถ้ามันบัฟอ่ะ เพิ่มกระสุนก็พอครับผม สัก4นัดกำลังสวยผมว่า หรือว่า3นัดก็ได้อ่ะ เพิ่มแบบต่ำๆเลย ขวยเหยสัตว์ โอ้ โดนนัดเดียวประจำครับผม สวย ขวยเอ้ย ติดเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค ตาย ไม่ยอมตายแล้วตายเลยครับผม ไหนมันอยู่ไหน โอเค ผมต้องอ้อมว่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นครับผม แค่ไม่อยากทำให้มันเป็นประเด็นก็แค่นั้น มาดิ มาดิ เจ็ดแม่ โอ้โหเอ้ย เอาไม่อยู่จริงๆครับผม เท่าไหนเท่านั้นอย่างที่บอกนั่นแหละ โอ้ เล่นยากเหี้ยๆ ถ้าเล่นกลผมว่าผม 20-30 ตัวแล้วนะ เดินมาดิ เดินมาดิ แน่จริงก็เดินมาครับผม กล้ามากนะมึงไงลากมา ไป คุยโอ้โห มาต่อ งานหยาบครับผมไอ้ซาบมา ผมบอกตรง ทีมผมตัวยิงโหดๆออกหมดละ เหลือแต่ตัวโง่ๆไว้ครับผมดูดิ ตัวนี้ยิง9 ตัวนี้ยิง9 ออกหมดครับผม เอาออกหมดละ เหลือ2ตัว 2-4 โอเค 2-4 กระบี่ไทยครับผมจัดไป ก็สู้อยู่ สัก20ตัวไป กำลังสวยครับผมแพ้แน่นอน โอ้โห ลูกซองนี้ครับผมแรงก็จริง แต่แบบข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีแบบเยอะเลยอะ ข้อดีข้อเดียวอะผมว่าแรง ข้อเสียแบบโอ้โห เติมกระสุนช้ากระสุนน้อย ระยะไกลก็ยิงไม่ดีครับผม คือเหมาะสมแน่นอนอะ เหมาะสมเป็นปืนเหี้ยประจำปีครับผม เอาไปเลย ข่วยเอ้ย
Supposed to be a challenge.
โอ้โหมึงกระสุนช้าไปไหนล่ะพี่ ผมพยายามแล้วนะ กระสุนแม่งใส่ช้าเกินครับผม มา โอ้โห ผมรออีก3ตัวเนี่ยผมถึงละ20มึงจะตามหาพ่อนักหนาหรือไงนะ กูอยากรู้ คุยตาย กูรู้ ไม่ตายอีกแล้ววะ โอเค19ละ โหเป็นปืนอะไรที่เล่นแล้วทรมานสุดๆเลยกระบอกนี้ โอ้ มา แต่ก็กูไม่ได้เล่นบ่อยก็ดีไป ชาติหนึ่งเล่นครั้งครับผม โอ้โหดูดิ ขวยเอ้ย แม่งยิงโคตรไวกระสุนมัน แล้วไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าศัตรูเล่นโง่ยิงได้อยู่ คือต้องศัตรูเดินโง่ๆเลยอะ ถ้าศัตรูโยกตัวหลบไอ้สัตว์มึงดูดิ ขวยไปไหนเล่า โอ้ หนีหมดไอ้สัตว์
Breathe, my pet.
หนีหมดสดเกิน โอ้ ไอสัตว์ถ้ามันทำแบบเม็ดเดียวตายผมว่าดีนะ กระสุน2เม็ดเนี่ยแต่ขอแบบเม็ดเดียวตายอะ นี่2เม็ดต้องให้กูยิง2เม็ดตาย ตาย โอเค โง่ดีนักมึง กูชอบ เสียงมันมีคนมาหลังเลยวะ ยากละ ตาย มาดิ22ตัวแล้วนะ23สกอร์กำลังไหลไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเฉื่อยก็อด แต่ถ้าสดก็ได้เพิ่ม แต่กูเริ่ม จะเซ็งครับผม โอ้โห คุยปืนมึงไอ้สัตว์ เก็บให้พ่องเล่นนะครับปืนกระบอกนี้ไอ้สัตว์กูบอกตรงเลย ยิงเหี้ยเกิน ไม่ไหวจริงไอ้สัตว์ ปืนกากจริง ปืนแม่งกากสุดๆอะ ตัวที่นี่คือตามกูอย่างเดียวเลยนะ เจอ ยิงเนี่ยโง่ ตายไอ้สัตว์จบไป โอเค23ตัวแค่นี้แล้วกัน แม่ง ยากเกินครับผม เดี๋ยวไปลองเล่นลูกซองอื่น วันอื่นแล้วกัน แต่ลูกซองนี้ไม่เล่นละ โคตรกากครับผม สากกระเบือ